หนุ่ม กรรชัยสะดุ้งร้องเฮ้ยทนายเดชาทนายตั้มเขียนชื่อผู้ต้องหาคดีเตงโม ล่าสุดในรายการโหนกระแสวันนี้วันที่ 2 มีนาคม 65 ซึ่งได้มี 4 ทนายดังเข้าร่วมรายการคือทนายตั้มสิทธา เบี้ยบังเกิด ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายรณรงค์แก้วเพชรและทนายเกิดผลแก้วเกิดซึ่งทั้งหมดก็ได้มาแลกเปลี่ยนมุมมอง วิเคราะห์ประเด็นต่างๆเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาในเชิงกฎหมายซึ่งได้ปรากฏไฮไลท์สำคัญ ทนายเดชาเขียนชื่อผู้ต้องหาคนที่รับสารภาพแล้วคนที่จะโดนแน่ๆทำเอาหนุ่ม กรรชัย ถึงกับสะดุ้งร้องเฮ้ยคนเดียว โดยในโลกออนไลน์ทวิตเตอร์เวฟแมสสิเปิดเผยคลิปโหนกระแสในช่วงดังกล่าวว่า หนุ่ม กรรชัยให้เขียนชื่อพอดูกระดาษที่เขียนชื่อคือถึงกับร้องเฮ้ยว่าคนเดียวกัน ทนายเดชา เพราะคนนี้เขาให้การรับสารภาพแล้ว ซึ่งทนายตั้มได้บอกให้ทนายเดชาเดาว่าใครเป็นผู้ต้องหาให้เขียนชื่อผู้ต้องหาที่รับสารภาพไปแล้ว คนที่คิดว่าจะต้องโดนแน่ก่อนทั้งสองทนายจะเขียนส่งให้หนุ่ม กรรชัยดูซึ่งทนายเดชากับทนายตั้ม ก็เขียนชื่อบุคคลเดียวกันเป๊ะทำเอาหนุ่ม กรรชัยถึงกับสะดุ้งร้องเฮ้ยคนเดียวกัน ทั้งนี้ทนายเดชา เปิดเผยว่าผมมองคนที่ไม่ชอบใส่สูทแล้วกัน เขาให้การรับสารภาพแล้ว